สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องรุ้งซ่าพาแซ่บค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้รุ้งมาเจอเห็ดตับเต่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกงเห็ดตับเต่ากันนะคะ ทุกคน เราจะไปเก็บเห็ดกันค่ะทุกคนค่ะ เห็ดค่ะทุกคนค่ะ เห็ดตับเต่า <laughs> อารมณ์อยากเก็บเห็ดนะคะ ทุกคนค่ะ เห็ดตับเต่า เราจะเอาเห็ดไปแกงนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ เคยแกงบ่ค่ะ ใครเคยแกงเห็ดตับเต่ามั่งนะ นี่คือลักษณะเห็ดตับเต่านะคะ เห็นไหมคะ ดอกนี้มันเฒ่าพี่น้อง ดอกนี้มันเฒ่า มันบานแล้ว เป็นตาแซ่บบ่บุ ใครเคยกินกันบ้างคะ เห็ดเผิ้ง บ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดเผิ้ง เห็ดตับเต่าประมาณนี้ล่ะจ้ะ หากินยากอยู่เขาเจ้าว่า ไปค่ะ เราไปแกงกินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องรุ้งซ่าพาแซ่บค่ะทุกคนค่ะ พี่น้องค่ะ พอรุ้งมาฮอดเมืองไทยลงเครื่องแล้วแม่นบ่ รุ้งก็ต่อรถมาบ้านเลยนะแม่นทุกคนค่ะ เมนูแรกที่รุ้งคิดพ้อคิดถึงนะคะ เห็ด แกงเห็ดค่ะทุกคนค่ะ อันนี้แกงเห็ดตับเต่านะคะ ทุกคนค่ะ บ้านเฮาก็สิเอิ้นเห็ดเผิ้ง เขาเอิ้นเห็ดเผิ้งหยังบุ แต่ว่ากะเอิ้นเห็ดตับเต่า ลาบปลาแดก ปลาแดกบองทุกคนค่ะ แล้วก็มีไข่ต้มเนาะ มีข่า อันนี้ผักแกล้มรุ้ง มีข่า มีชะอม แล้วก็มีขิง ต้นขิงอ่อนนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ อันนี้คือตำบักถั่ว อันนี้ตำบักถั่วแบบส้มๆเลยทุกคนค่ะ ข้าวเหนียว พี่น้องอยู่สวิตรุ้งบ่ได้กินข้าวเหนียว อันนี้กองข้าวนะคะ ทุกคนค่ะ บ่มีหม่องวาง หม่องวางบ่เพียงพอ นี่คือ แกงเห็ดตับเต่านะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ที่รุ้งเฮ็ดคลิปอะ คือฝนสิตกนะคะ ฟ้าครึ้มแฮง พี่น้องจ๋า เบิ่ง เห็ดตับเต่าแบบกรึบกรึบกรึบอะ เอาน้ำมาซดอยู่เลยจ้ะ เอาใส่จานเพราะว่าหยัง เพราะว่ารุ้งเอาใส่ถ้วยมันเหลียวบ่เห็นตอนเห็ดรุ้ง อ้ายพี่น้อง เห็ดตับเต่าแบบยำกรึบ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 อะ ไม่ได้กินโดน ลาบปลาแดกกินกับอันนั้นเนี่ยทุกคนค่ะ ลาบปลาแดกกินกับขิงอ่อน หอม <laughs> กระชายหอมแฮง พี่น้องจ้ำลาบปลาแดก ยอดกระชายอ่อน ซดน้ำ เอ้ย พี่น้อง ลุงตัดตอนใหญ่ๆเลยนะคะ แกงเห็ดตับเต่า มันเกิดอยู่นานะคะ เกิดอยู่นา แต่ว่าบ่ได้เอากล้องไป ไปพ้อก็เลยเก็บมา ก็เลยเอามาทำท่าเฮ็ดคลิปเก็บอยู่หน้าบ้านเจ้าของ แซ่บ ตำถั่วกินกับไข่ต้ม กินข้าวปู แกงเห็ดตับเต่ากับตำถั่ว บ้านเฮาจั่งซี้แหละจ้ะ เฮือนใกล้กัน ผู้หนึ่งกินข้าวก็เอิ้นกันกิน ถามไถ่กันเนาะ อันนี้ข่าอ่อนนะคะ ข่าอ่อนแบบเผ็ดแฮง แซ่บ ลูกโดด โอ้ ลูกโดดคือเผ็ดแท้ อันนี้จี่น้อยๆมัน ทุกคนค่ะ จี่น้อยๆมันแซ่บแซ่บ มาอยู่บ้านได้กินข้าวเหนียวทุกคนค่ะ แซ่บแฮง ไข่ต้ม เมนูแรกของการลงเครื่องบินนะคะทุกคนค่ะ จ้ำแล้วปลาแดกคุยมันซะ แล้วปลาแดกอีแม่แลบให้ นก ธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวลุงบ่มีหม่องวาง ข้าวเหนียววางไว้ข้างล่าง พี่น้อง มันหลายแนวหลายเนาะ ทั้งตำถั่ว ทั้งลาบปลาแดก ไปถืกชีสมาพี่น้อง ไปถืกชีส ถืกนม ถืกเนย ลุงเป็นคนมักกินนมกินชีส ไปถืกชีสมาอ้วน พี่น้องเอ๋ย มันกรึบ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 แหมจ้ะ แซ่บแฮง คุยแล้วปลาแดก อันนี้ต้นกระชายอ่อนนะจ๊ะ กินกับลาบปลาแดกแซ่บแซ่บ กระชายอ่อน เห็ดตับเต่า ถ้าอันไหนที่มันแบบว่าแก่แล้วแบบนี้ มันสิคล้ายๆเห็ดเผิ้ง มันสิรสชาติคล้ายเห็ดเผิ้งเลย เอานึ่งก็แซ่บนะคะ ใบสมุนไพรเป็นยา กระชาย ข่าอ่อน ยาเลือดล้วนๆเลยค่ะ เผ็ดนะคะ อากาศมันครึ้มนะคะทุกคนค่ะ หน้าลุงก็สิบ่แจ้งปานใด บ่มีไฟนะคะ เคยกินบ่คะต้นกระชาย นี่ ต้นกระชายอ่อน กินกับลาบปลาแดก ใบมันก็หยาบ จริงๆก็บ่หยาบหรอกค่ะ กินได้อยู่ กินกับซุปหน่อไม้แซ่บ บางคนก็เม้นว่า บางคนเพิ่นก็เม้นว่าน้องลุงกินคำใหญ่ๆเป็นตาแซ่บเนี่ยล่ะ น้องกินแบบคือจั่งผู้ดีคักโพด น้องกินแบบมีมารยาท ย้านบ่งาม บ่แม่นนะคะทุกคนค่ะ ลุงเป็นคนกินแบบนี้ เขาเจ้าว่ารุ้งห่วงเพศแม่นบ่ ย้านแต่เจ้าของบ่งาม แต่ว่าจริงๆแล้วมันสไตล์ไผสไตล์มันแหมค่ะทุกคนค่ะ รุ้งสิเป็นคนแบบเนี้ย กินข้าวคำน้อยๆ กินหยังก็น้อยๆ แล้วก็คือนี่แหละสไตล์รุ้งเป็นคนแบบเนี้ยจ้ะ ก็เลยว่า เออ คันในเมื่อเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง ก็ต้องเป็นเจ้าของแม่นบ่ ต้องเป็นสไตล์ตัวเอง คันสมมุติสิไปเฮ็ดให้มันคือผู้อื่น มันก็บ่แม่นเนาะทุกคนค่ะ คือมันไม่ใช่ตัวของตัวเอง ที่รุ้งเฮ็ดคลิป YouTube ก็คือว่า ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอะ ถ้าสมมุติทำไปแล้วฝืนในสิ่งที่บ่ใช่เจ้าของ ก็บ่อยากเฮ็ด ก็บ่อยากเป็นแบบนั้นเนาะ อยากได้ยอดไลค์ยอดแชร์ อยากได้คนติดตามเยอะๆไหม อยากได้อยู่จ้ะ แต่ว่ามันกินบ่ได้เนาะ อันนี้หน่ออ่อนกระชายนะคะ ก็เลยว่า เอาเป็นตัวของตัวเอง อื้อหือ เห็ดเผิ้งอะทุกคน เอ้ย เห็ดตับเต่าอะทุกคนค่ะ เห็ดตับเต่าแซ่บๆ ซดน้ำแซ่บๆ อันนี้ข่าอ่อนนะคะ แล้วก็อันนี้กระชายอ่อนนะคะ เอามากินกับลาบปลาแดกพี่น้อง ลาบปลาแดก แซ่บแฮงนะคะ ลองดูนะคะ ไข่ต้ม <laughs> กระชาย หอม แซ่บ มันกรุบดี มันหวาน มันแซ่บเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย กินข้าวสกลกส้นล้นย้อนหิวข้าว แต่ที่กินสกลกส้นล้นมันกินบ่แซ่บ มันเป็นแบบว่า มันอิ่มอะ กระชายอ่อนหอม ลุงแกงหลายเลยค่ะทุกคนค่ะ แกงหลายเต็มหม้อเลย ลุงแบ่งมากิน มันมีความกรึบสุดยอด ว่ากินข้าวนะพี่น้องนะ กินข้าวนะพี่น้องนะ มันบ่แม่นกินเล่น กินข้าวเข้าไปมันก็อิ่ม มื้อนี้ลุงอิ่มแล้ว แกงเห็ดบ่เบิด แต่ว่าจ่งไว้ให้กินมื้อลุนเด้อพี่น้อง ลาบปลาดงปลาแดกจ่งไว้ ผักเผือกกินบ่เบิด เอาไว้กินคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ด้วยความที่ว่าอิ่มแล้ว ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย